ว่าให้กะ ข้าว เอาน้ำมันหมูใส่อีกอะ
ข้าวอูเรือ
อือ อุลือเนี่ย
เออ ใบเขาใบ น้ำพริกกับผัก ใส่น้ำมันหมูปลา
อ้าว น้ำมันหมูเฉยเฉยบ่ได้อะ ต้องเป็นน้ำมันหมูป่า
เป็นหมูป่าพ่อม
กดเหมือนแต่นี่เนาะน้ำมันหมูปลาแต่เนาะ
อืม มีน้ำมันให้แน่นอน
เมีย
วันนั้นนานมากแขนหายไปไถนาอย่างนา
น่าเอาหน่อยมาละ เอาหน่อยมาละ
ของกีบมันมันเอาของ
ไหน
กินตอนเจ้ายังนะยัง
กีบ ของกีบมีมีนี่เนาะ
หันไปกว่าวันน่ะ
ไปก็ไปหลินไปเยะรายอย่างเนาะเจียไปกรีดยาง
อันนี้มีก่อน
ก็ขึ้นมาแค่แถม
อือเข็นแก่นจังหวันน่ะ
มันแล้วเดี๋ยว
เขาใบไฟ
แล้วเธอ
เข้าบายไฟ
ลิกชูหน่วยเลย
เป่าไฟให้ก่อน
ลิกชูหน่วยเลย
เด็ดออกหมดแล้ว
บอก
มันคือมันรวย
เอาก็เด็ดออกแต่เนี่ย
หน่วยแต่
อืม
อืม
เนี่ยหน่วยเลี้ยวนี่ของป่ากลางอ่ะจีหีอันอยู่ดวงขืน
ใครขยะก็มาจิ้มเด้อ
เขาปลาเลี้ยนเนาะปลาเลี้ยนว่างามงามนี่ว่ะ
ขึ้นจ้าหน่อยหนึ่งบางกอก็ขึ้นจ้าบางกอก็หน่วยแล้ว
อันอัน
ปูกลางหน้าเนี่ย
อัน อันจิฮีน่ะเข้าเพ
แม่แม่นพัก
มาพรวนดิน
นะ
ยังใส่
เนี่ยมันนะ
ยำเขาจะแปลผิดนะ
นี่
ฮะ
แม่ยังใส่น้ำพัก
กำว่าจิฮีนั่นน่ะ เข้าเพนะ
เนี่ยมึงอัด งามแบบงามเงาแมงตักแตนก็กัดพุดกึ่งพุดกลาง
มีไหนอะแมงของผมยังบ่กิน
อืม
มันชื่อคุณยากับแมลงก้า
ผมเนาะ
นี่ป่าที่คุณ
ตัวหาเรื่องแมงจีแตนนี่
ปลาน่ะแมงมุมก่อยเนี่ยยังกินนะ พากันกินใบน้ำพักนี่นะ
แกงผักกาดมี?